ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมากฟัน ศักดิ์สยาม พ้นรัฐมนตรี วันที่ 17 มกราคม 67 ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยชี้ชะตา ศักดิ์สยามชิดชอบ ปมซุกหุ้นหจก.บุรีเจริญ เรื่องพิจารณาที่เศษ8ส่วน 2566 กรณีประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยาม ชิดชอบ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 170 วรรค 1 5 ประกอบมาตรา 187 หรือไม่ ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมากวินิจฉัยว่านายศักดิ์สยามชิดชอบ ยังคงไว้ซึ่งหุ้นส่วนและยังคงเป็นผู้ถือหุ้นและเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดหจก.บุรีเจริญคอนสตั๊กชั่นเป็นการกระทำอันเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 187 ประกอบพระราชบัญญัติ พรบ.การจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรีพ.ศ. 2543 มาตรา 4 1 เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามชิดชอบสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป โดยศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนพยานรวม 6 ปากคือ นางวราพรเทศเซน นายศักดิ์สยามชิดชอบ นายสุภวัฒน์เกษมสุด ผู้รับโอนหุ้นหจก.บุรีเจริญ นางสาววรางสิริรกิติ นางสาวธิติมาเกลาพิมาย นางสาวอัญชลีปรุดรำ